Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เนี่ยผมหยิบเอาคำถามที่ได้จากนักศึกษานะครับ มาอยากจะมาแชร์แล้วก็มาช่วยตอบในมุมของผมเองนะครับ ให้กับรายการผู้ฟังรายการ Nopadol's Story ด้วย ที่มาที่ไปนิดนึงครับ เพิ่นนักศึกษาในสาขาผม สาขาผมคือสาขา Operation Management ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาจะมีการจัดค่ายนักศึกษาของปี สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อถ้าปี สอง ก็เตรียมความพร้อมในการเรียนปี สาม ปี สี่ ปี สาม ก็อาจจะเน้นเรื่องของการไปฝึกงาน ส่วนปี สี่ ก็พร้อมที่จะจบการศึกษาเพื่อไปสมัครงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการให้นักศึกษาไปเข้าค่าย แล้วก็ตัวอาจารย์เองเนี่ย ก็จะไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับ คราวนี้เนื่องจากผมเองนะก็เป็นบังเอิญปกติทุกปีก็จะไปด้วย แต่ว่าปีนี้เนี่ยติดเดินทางไปต่างประเทศก็เลยไม่ได้ไป คราวนี้เห็นคำถามของนักศึกษาซึ่งทางหัวหน้าสาขาผมเนี่ยเขาส่งเข้ามาในกลุ่มนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียน มันก็จะมีคำถามสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นเจาะลึกเกี่ยวกับสาขาผมเลย ซึ่งคำถามอันนั้นก็คงไม่เอามาเล่าในในพอดแคสต์หรอก เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์คนจำนวนมากนะครับ มันก็แบบวิชานี้เมื่อไหร่จะเปิดอะไรเงี้ย ก็ก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงไปกันนั้นก็จะไม่เอามา แต่ผมเห็นว่า หลายคำถามเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ แล้วน่าจะ ตอบโจทย์หลายๆคนด้วยนะครับ ผมเลยคัดเลือกบางคำถาม ต้องบอกว่าผมขออนุญาตปรับหรือเปลี่ยนคำถามให้มันกว้างขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่าบางบางอันมันก็จะ specific กับสาขาผมมากเกินไปเนี่ย ก็ขอปรับเพื่อจะได้ตอบโจทย์คนจำนวนมาก แล้วขออนุญาตแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับ อันแรกเนี่ยคือเป็นคำถามของนักศึกษาว่าเราควรทำงานที่ เอกชนหรือราชการ อันไหนดีกว่ากัน ผมผมคิดว่าคงเดาได้ครับว่ามันคงไม่มีคำตอบเดียวว่าราชการดีกว่าแน่นอน เอกชนดีกว่าแน่นอน แต่ว่าผมก็อยากจะแชร์ในมุมของผมด้วยว่ามันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรา ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะบอกว่าราชการเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคง โดยโดยโดยธรรมชาติเนี่ยราชการเนี่ยโอกาสที่จะถูกเลิกออฟจะมีน้อยกว่าเอกชนนะ เพราะนั้นความมั่นคงมักจะเป็นประเด็น แล้วก็เรื่องสวัสดิการ โดยเฉพาะการที่มีสวัสดิการครอบคลุมถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็มักจะนะไม่ได้ตลอดนะมักจะดีกว่า ตัวเอกชนเองนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าพูดถึงตัวเงินตัวเงินเดือน เอกชนมักจะสูงกว่าราชการโดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความจะเรียกว่าอะไรนะ กฎระเบียบต่างๆเนี่ยทั่วไปเนี่ยเอกชนก็จะมีความยืดหยุ่น จะสามารถทำอะไรได้เร็วกว่าหรือง่ายกว่าราชการ คงไม่ได้มีคำตอบเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกคนก็คงลองไปศึกษาดูว่าราชการคือคำว่าราชการก็กว้างมากนะบางหน่วยงานก็ก็ถือว่าทำงานได้ดีรวดเร็วเกือบจะเหมือนเอกชนก็มีนะครับหรือเอกชนบางที่ก็แบบ bureaucratic มากนะครับแบบโอ้ยอะไรเยอะแยะเป็นไปหมดก็มีเหมือนกันนะเพราะนั้นโดยโดย general เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มีคำถามซึ่งผมบิดเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยคือเขาถามว่า อยากให้อาจารย์แนะนำ first job ก็คืองานแรกเนี่ย ควรจะทำทำอะไรดีนะครับแน่นอนเขาถามเรื่องสาขาของผมโดยเฉพาะแหละแต่ว่าผมอยากจะพูดถึง general ด้วย คือผมว่า first job นะถ้าถ้าเป็นผมนะผมแนะนำนะผมก็เข้าใจนะ เอ่อเรื่องเงินเดือนจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากเท่ากับโอกาสที่เราจะได้ทำงานทดลองทำงานในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบ ลองดูก่อน สมมุติว่ามีงาน A กับงาน B นะ งาน A เนี่ยเราคิดว่าเราชอบมากกว่า งาน B เนี่ย ชอบน้อยกว่าหรือไม่ชอบเลย แล้วก็แต่งาน B เนี่ยเงินเดือนมากกว่างาน A ถ้าเป็นผมผมจะเลือก A นะแต่ว่าแน่นอนบางคนก็อาจจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ เรื่องโอ้ต้องการเงินด่วนเลยต้องใช้เงินเร่งด่วนมากอะไรเงี้ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้า general ทั่ว ๆ ไปเนี่ยเราทดลองงานที่เราชอบก่อนนะครับเงินเดือนอ่ะเดี๋ยวมันตามกันทันหรือมันแซงกันได้เลย เชื่อเถอะนะครับแล้วยิ่งห่างกันแบบหลักร้อยหลักพันเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ significant มากนะครับเลือกงานที่เราชอบทดลองดูก่อน แล้วถ้าเกิดเลือกเราไม่ชอบอย่างที่เราคิดเราจะได้รู้ไงว่าอ๋อเราเคยคิดว่าเราชอบเรื่องนี้เราจะได้ไม่ไปทุ่มเทเรื่องนี้นะครับ เอ่อคำถามถัดไปคือเรื่องของการเรียนต่อปริญญาโทเขาเขาจริงๆเขาถามเรื่องว่าสาขาวิชาอะไร แต่ว่ามิติที่ผมอยากอยากแชร์ด้วยก็คือว่าเวลาเราเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยส่วนตัวนะผมคิดว่าอยากให้ทดลองทำงานสักระยะหนึ่งก่อน ถามว่าทำไม เพราะว่าบางทีเราไม่รู้เราคิดว่าเราอยากต่อสาขาเนี้ย แต่ว่าพอต่อไปแล้วพอมาทำงานจริงๆอ้าวไม่ชอบเนี่ยเสียเวลาในการต่อโทสาขานี้มาทำไมก็ไม่รู้ ถ้าเราเริ่มทำงานในสาขาที่เราอยากต่อ สมมุติว่าเราอยากต่อสาขาเนี้ย สาขา Operation Management นะยกตัวอย่าง แล้วลองทำงานทางด้าน โอ เอ็ม สักนิดหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่า อุ้ยไม่เห็นสนุกเลย อ่ะเราจะได้หยุดล้มเลิก เราจะได้เปลี่ยนสาขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามผม รอสักนิดหนึ่งจะดีกว่านะครับ เออเขาพูดถึง เอ ไอ ฮะเขาบอก เอ ไอ เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย คิดว่าจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนในโลกถาม ผมมองแบบนี้นะครับ เอ ไอ เนี่ยผมมองเอาแบบเอาแบบ เทียบให้ให้เห็นภาพเนี่ยผมมองคล้ายๆเป็นคอมพิวเตอร์อ่ะ ก็ก็ผมเชื่อว่ายุคตอนที่คอมพิวเตอร์มาใหม่ๆ ก็คนจะบอกคนตกงานเยอะแยะ เพราะว่าเรามีคอมพิวเตอร์ช่วยก็จริง มันช่วยได้จริง แต่ว่าถามว่าคนตกงานไหม ก็มี แต่มันก็คือคนที่เคยแบบพิมพ์ดีดอยู่ แล้วต่อไปมันไม่ต้องใช้แล้วอะ่ะ ผมว่า เอ ไอ เป็นแบบนั้นน่ะไม่ได้แปลว่าตกงานแล้วจะแบบตกงานตลอดไปไง คุณก็สร้างทักษะใหม่ๆที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ แล้วตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเราก็ต้องทำแทนคอมพิวเตอร์ เราใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ ต่อไปเราก็จะใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือนะครับ มีคำถามแทรกอันหนึ่ง ซึ่งน่ารักดี แต่ว่าไม่รู้คนถามเนี่ยเขาคงถามสนุกสนุกแต่ไหนๆถามแทรกแล้วผมก็ผมก็ไปด้วยนะเขาถามว่าของที่ซื้อที่คุ้ม ของที่ซื้อแล้วคุ้มที่สุดในปีที่แล้วคืออะไร ถ้าถามผมนะ เก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่งอ่านหนังสือตอนก่อนนอนคืน เป็นเก้าอี้นอนน่ะนะอันนั้นนะคุ้มสุดแล้วใช้ทุกวันเลยนะครับ ก็เขาถามมาก็เห็นเห็นก็น่ารักดีก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับเอ่อมีถามเรื่องของแนะนำกลุ่มธุรกิจที่จะเติบโตในอีก ห้า ปีข้างหน้าของไทยฮะ จริงๆเขาถามเขาบอกว่าเขาอยากได้หุ้นเนาะ ก็ถ้าพูดถึงอยากได้หุ้นเนี่ยตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าผมต้องไปหาข้อมูลมันตัวเองยังเอาตัวไม่รอดแล้วตรงๆนะครับแหมจะไปแนะนำหุ้นให้ให้นักศึกษาผมคงไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าธุรกิจดีอย่างเดียวนะราคาหุ้นมันแพงเกินไปหรือเปล่าด้วยต้องต้องศึกษาเพราะนั้นเนี่ย ส่วนตัวก็ไม่ไม่สามารถแนะนำหุ้นได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงเทรนด์ธุรกิจนะสำหรับผมนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวก aging society เนี่ยผมว่ามาแน่ เพราะว่าไอเนี้ยมันคือ predictable future เลย คือคือยังไงก็ตามเนี่ยจะมีจำนวนคนแก่เยอะขึ้นแน่นอน เพราะเราไม่สามารถจะเร่งจำนวนเด็กเพิ่มขึ้นได้ตามใจชอบอ่ะนึกออกไหมครับ ไม่เหมือนเศรษฐกิจอันอื่นบอกว่าเอ้ยมันไม่แน่นะ ถ้าเกิดตรงนั้นมี demand เพิ่มขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าจำนวนคนแก่เนี่ยยังไงก็เพิ่มฮะเพราะว่า มันมันมันจะเติบโตตามอายุอ่ะนึกออกไหมเราไม่สามารถจะเพิ่มจำนวนเด็ก ห้าสิบ ล้านคนได้ทันทีอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นไปไม่ได้ไงเพราะนั้นเนี่ย healthcare ส่วนตัวส่วนหุ้นจะไม่ได้บอกว่าหุ้น healthcare ดีไม่ดีนะเพราะว่ามันต้องดูราคาด้วยอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ธุรกิจที่น่าจะเติบโตคือ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ เอ่ออีกอันนึงนะครับบอกว่า เอ่อ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ที่น่าสนใจมากนะครับ บอกว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงอายุเท่าๆกับพวกเราได้อาจารย์อยากกลับไปทำอะไร หรืออยากบอกอะไรในตัวเองในตอนนั้นไหมครับโอ้โหเป็นแบบ philosophy มากเลยนะแต่ชอบคำถามนะครับ เออตอนผมอายุเท่าเขาเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเนี่ยนะครับอยากกลับไปทำอะไรอ่ะ ผมตอบยากเหมือนกันนะคือคือถ้าถามผมผมอาจจะอยาก อ่านหนังสือ ให้เยอะขึ้นกว่าที่เคยอ่านไม่ใช่หนังสือเรียนนะตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆนะชีวิตในมหาวิทยาลัยผมเนี่ยอ่านหนังสือเรียนซะเยอะ ก็อยากเรียนดีแหละมันก็จริงอ่ะมันก็มันก็ทำให้ผมได้ผลการเรียนที่ดีแต่ว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นชีวิตนักศึกษาตอนนั้นเป็นต้องเรียกว่าเป็นนิสิตนะผมจบที่จุฬาเนี่ยที่ผมไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะนะครับก็อยากจะกลับไปทำสิ่งพวกนั้นมากๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เที่ยวกับเพื่อนเยอะขึ้นนะครับหรือว่า อ่านหนังสือพวกอ่านเล่นน่ะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเยอะขึ้นอะไรแบบนั้นมากมากกว่านะครับ นอกนั้นไม่ได้มีอะไรเสียใจมากนะครับเออมีคนบอกย้อนกลับไปจะเลือกวิศวะไหม คือตอนนั้นน่ะณเวลานั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ที่ผมจะเลือกอยู่แล้วแหละ ก็ตอนนั้นก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะเป็นค่านิยมนะแต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบอะไรมากนะครับ แต่ถ้าถ้าย้อนกลับไปก็ก็คงยังคงเลือกมั้ง เพราะว่าก็อย่างที่บอกก็ไม่ไม่ตอนนั้นไม่มี passion อะไร ขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าไปเปลี่ยนตอนนั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำงานที่เรารักก็ได้ไงคือผมไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนอดีตเนาะเพราะว่าผมชอบชีวิตในปัจจุบันไงเพราะนั้นถ้าเปลี่ยนอดีตแล้วเกิดปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันก็ไม่คุ้มอะนะครับ ส่วนคำแนะนำที่อยากบอก ผมก็จะบอกว่าทำได้ดีแล้วมั้งก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแบบอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะบอกว่าอ่านหนังสือเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่าผมก็ได้ประโยชน์จากการอ่านหนังสือมากมายจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ถ้าอ่านตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แล้วก็พักผ่อนนะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ อันนี้บอกว่าอยากได้คำแนะนำสำหรับการเริ่มชีวิตวัยทำงาน วัย ยี่สิบสามสิบ ควรโฟกัสที่จุดไหนดีคะ อ่า ผมว่านะยุคถ้าถามผมนะครับ ยี่สิบสามสิบเนี่ย น่าจะเป็นยุคของการ explore explore คือการสำรวจตัวเองนะครับเราพยายามเริ่มทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราอยู่ในขอบข่ายของความสนใจเราให้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวเราเจอนะมันจะ settle ได้เอง มันจะมันจะโฟกัสได้เองว่านี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ อย่าเพิ่งไปยึดติดว่าฉันเรียนจบด้านนี้ฉันต้องทำด้านนี้อย่างเดียว อย่าอย่าไปยึดติดแบบนั้นนะครับ มีอะไรที่เป็นโอกาสทดลองได้ทดลอง แต่ต้องเป็นอันที่เราสนใจนะไม่ใช่ทดลองมั่วซั่วนะครับ แล้วเราจะเจอนะถ้าถามผมนะชีวิตไปทำงานเนี่ยทดลองหลากหลายนะครับ ขอ quote สักอันที่อาจารย์ใช้กับตัวเองได้ผลตลอด โอ้ต้องถามว่าได้ผลเรื่องไหนอะ คือส่วนตัวเดี๋ยวนี้ quote ก็เป็นชื่อหนังสือถ้าถ้าคิดเร็วๆว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วอะ ผมถ้าผมจะจะเชียร์เนี่ยผมคำว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยมันมันคือการ accept สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอด เราจะไม่พัฒนาตัวเองนะครับ มัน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 แฝงกับการขอบคุณในสิ่งที่เรามีด้วยนะผมว่าถ้าเป็น เป็น quote หรือว่าเป็นคำเตือนใจก็คือ เราก็แค่นี้ก็ดีมากแล้ว น่าจะเป็น quote ของผมแหละณณเวลานี้ถ้าคิดเร็วๆนะครับจะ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 คิดได้แบบนี้อีกอันนึงคือถ้าเกิดรู้สึกเครียดๆเนี่ยหรือรู้สึกแบบ down ๆแย่ๆเนี่ยก็จะบอกว่า everything happens for a reason ก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะนะมันมันมีเหตุผลของมันเสมอ แล้ววงเล็บก็คือเหตุผลที่จะ พาตัวเราอ่ะให้มันให้มันดีขึ้น แต่เรายังไม่รู้เท่านั้นเองว่ามันจะไป ถึงตรงนั้นได้ยังไงนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหตุผลที่ดี อย่างเช่น เราไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับเนี่ยมันก็ everything happen for a reason ก็แปลว่าเขาไม่รับเนี่ยก็แปลว่าจริงๆแล้วงานนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ เข้าไปเราจะเซ็งเลยก็ได้ แล้วมันอาจจะทำให้ที่เราเขาไม่รับเรางานนี้ทำให้เราไปเจองานที่มันเจ๋งกว่านี้ก็ได้ คนที่อกหัก everything happens for a reason แบบว่าสมมติจีบผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบเศร้าเนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเป็นเพราะว่าเราไม่เหมาะคนนี้ ถ้าเราเป็นแฟนคนนี้อีก ห้า ปีอาจจะต้องเลิกกันแล้วเจ็บกว่านี้ตั้งเยอะ แล้วมันอาจจะทำให้เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ดีกว่านี้อีกชอบเราชอบเรามากกว่านี้อีกแล้วเราชอบเขามากกว่านี้อีกก็ได้ไงนะครับมองแบบนี้นะครับ มีคนถามเรื่องเรียน เอ็ม บี เอ หนักไหมก็ต้องถามว่าเรียนที่ไหนนะครับ ก็ ก็พอสมควรฮะแต่มันไม่ได้หนักแบบ ทำไม่ได้หรอกนะผมผมก็เห็นนักศึกษา เอ็ม บี เอ บ่นทุกคนนะ เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์นะที่อื่นผมไม่รู้นะ เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์บอกว่าหนักจังเลยหนักจังเลยก็เห็นจบเกือบทุกคนไอ้ที่ไม่จบส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าเรียนไม่ไหวก็คือไม่จบก็ส่วนใหญ่ก็ ไปทำอย่างอื่น <laughs> ไปทำงงทำงานอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อยากให้อาจารย์แนะนำเทคนิคการบริหารเวลาอย่างไรให้มีประสิทธิภาพเอ่อสำหรับผมนะถ้าผมจะแชร์นะครับ การบริหารเวลาผมคิดว่าต้องลดขาเข้าก่อน คือเทคนิค time management อะไรก็เอาไม่อยู่ครับถ้าเกิดขาเข้ามันเข้ามาไม่หยุดอะ เราเราเอาไม่อยู่หรอกเราเราบริหารไม่ไหวหรอกเพราะนั้นเนี่ยต้องต้องหยุดขาเข้า ขาเข้าเช่นงานบางอย่างที่มันไม่สำคัญไม่จำเป็นเราต้องหยุดเราต้องไม่ทำ ไม่ไม่งั้นนะโกยมาหมดเนี่ยทำไม่ไหวนะครับอันนี้เร็วๆคือแบบนี้คราวนี้พอหยุดขาเข้าเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วต้อง prioritize prioritize ก็คือจัดลำดับมันว่าอันนี้ควรทำก่อนอันนี้ควรทำหลัง ถ้าเราไม่จัดลำดับมันก็จะเละอีกเหมือนกัน อีกเรื่องนึงคือการ allocate allocate คือการ assign ให้คนอื่นทำหรือจ้างคนอื่นทำนะครับก็จะช่วยทำให้เราว่างขึ้นหรือ delegate นะครับแบ่งงานให้คนอื่นทำจะจะช่วยได้นะครับในบางเรื่องที่ควรแบ่งนะไม่ใช่ว่าแบ่งมันทุกเรื่องนะครับก็ก็ต้องลองดู อันนี้ก็ น่ารักดีนะครับ ชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเหรอคะ ส่วนตัวผมก็ มีความสุขดีแล้วก็ จะว่ายุ่งเหรอ ก็พอควรนะงานก็เต็มเต็มมืออยู่พอสมควรนะแต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับเบิร์นเอาเพราะว่าระวังตัวอยู่เสมอนะครับ อันนี้คือเล่า moment สนุกสนุกตอนเป็นอาจารย์ให้ฟังหน่อย โอ้เป็นคำถามที่ดีนะครับไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย เออสนุกจริงๆถ้าถ้าเป็น moment มีความสุขเนี่ยจะต้องบอกว่าสอนหนังสือมานานแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เราเห็นลูกศิษย์เราประสบความสำเร็จ แต่ moment สนุกสนุกก็ ยังนึกไม่ออกเลยเร็วๆนี้นึกไม่ออกเลยที่มันมีอะไรที่แบบขำๆสนุกสนุกอาจจะอาจจะในในห้องเออมีเหมือนกันนะบางทีเราสอนหนังสืออยู่แล้วแบบสอนแล้ว นักศึกษาตามไม่ทันแล้วเขาถอนหายใจแรงๆอ่ะ มันก็จะเผอิญจังหวะห้องมันเงียบพอดีไงสมมุติผมสอนสอนสอนอยู่นักศึกษาแบบเฮ้ออย่างเงี้ยคนก็ขำกันทั้งห้องอะไรเงี้ยก็ก็มีอยู่บ้างนะเขาก็อายนะเขาแบบจังหวะเฮ้อมันผิดแบบจังหวะมันผิดพอดีผมหยุดพูดพอดีนักศึกษาเงียบอยู่แล้วแล้วมันเลยถอนหายใจแรงมากอารมณ์แบบนั้นนะครับก็คงมีประมาณนั้นบ้างนะครับ อาหารเช้าที่อาจารย์ชอบทานโอ้โหอันนี้อันนี้ ทั่วไปมากนะ ผมชอบ ข้าวต้มกับโจ๊กครับถ้าถ้าเลือกได้นะครับ อันนี้ครับผู้ใหญ่อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับคือคือมีอาจารย์ไปหลายท่านนะเนาะมีอะไรอยากบอกเด็กอายุ ยี่สิบ ต้นๆบ้างไหมสำหรับการใช้ชีวิตหลังรั้วมหาวิทยาลัย ในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกเด็กคนหนึ่งไม่ใช่สถานะอาจารย์ ก็เหมือนเดิม explore นะครับ คือคือผมก็มีมีกฎหรือจะเรียกว่าอะไรดีนะ เป็นคติในการดำเนินชีวิตข้อหนึ่งคือว่า ทำอะไรก็ตามที่เราจะไม่รู้สึกเสียดายในภายหลังอะเออ ทำเถอะ นะครับ เรายิ่งอายุ ยี่สิบ สามสิบอะ ต้นๆเลยอะยังไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำอะครอบครัวปกติก็ยังไม่มีด้วยซ้ำอะเป็นโอกาสทองครับที่อยากจะทำอะไรก็ทำครับ อยากเที่ยวเที่ยวครับ อยากทำสตาร์ทอัพทำครับ อยากมาทำธุรกิจเองทำครับ เพียงแต่ก็ก็ก็อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาขนาดนั้น อย่าไปทุ่มสุดตัวขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นทำพวกนี้แล้วมันไม่มันไม่สำเร็จก็เลิก แล้วก็มีทางเลือกเยอะแยะในมากมากมายในชีวิตเนาะก็อยากให้ให้ explore สำรวจ แล้วก็ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำโดยที่วงเล็บเรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมนะ อันนั้นอันนั้นไม่เอานะครับ ถัดไปครับถามบอกว่าสถานการณ์ที่กดดันที่สุดในชีวิตการทำงานคืออะไร แล้วผ่านมาได้อย่างไร ส่วนตัวผมผมว่าเป็นสถานการณ์ในยุคที่ผมไปรับตำแหน่งอะไรเยอะแยะไปหมด และเป็นตำแหน่งที่สำคัญ แล้วก็ ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง เบิร์นเอาท์ ผ่านมาได้อย่างไร ก็สุดท้ายก็ต้องเลิกบางงานไป ก็ก็ตัดสินใจที่จะกล้าที่จะพูดบอกว่าขอไม่ทำตรงนี้ ไม่เช่นนั้นก็ตัวเองก็ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตก็จะก็จะแย่นะครับ มีนักศึกษาถามว่าอยากทราบว่าจุดไหนในชีวิตตอนนั้นทำให้ตัดสินใจเรียนต่อแบบว่าต่อยาวไปถึงปอเอกเลย คือผมไม่ได้เป็นคนเรียนรวดเดียวถึงปอเอกนะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าตัดช็อตมาว่าอะไรที่ทำให้ผมไปเรียนปอเอก ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเรียนจบ เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์ แล้วรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเป็นวิศวกรไปตลอดชีวิต แค่นั้นเองเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะลาออกจากตำแหน่ง ที่ทำงานอยู่ที่ปตทนะครับ แล้วก็พอลาออกแล้วจะทำอะไรดีก็เป็นความฝันข้อหนึ่งของผมคือ เป็นยาเอก ก็เลยตัดสินใจว่า งั้นไปเป็นยาเอกนี่แหละ นะครับ ก็ ก็ตัดสินใจง่ายๆแบบนั้นนะซึ่งซึ่งมันย้อนกลับอีกทีก็ดูแบบเออดูมัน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 เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเหมือนกันนะเนี่ยเพราะเราเปลี่ยนวิชาชีพเราไปเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีความตั้งใจใดๆในการมาเป็นอาจารย์นะครับ ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาจารย์ด้วยซ้ำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ประทับใจที่สุด เออถ้าประเทศรวมๆผมชอบญี่ปุ่นนะผมว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่ารักแล้วก็เที่ยวแล้วก็ถูกอาหารอะไรถูกปากหมด แต่ถ้าพูดถึงความประทับใจก็ต้องบอกว่า ไปอังกฤษไปดูฟุตบอลที่สนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละ เพราะว่าเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงประทับใจในในมุมนั้นมากกว่า แต่ถ้าพูดถึง general เนี่ยผม ผมชอบญี่ปุ่น แต่ความสวยงามนะ มันมีหลายมุมอ่ะชอบนิวซีแลนด์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสวยอ่ะชอบเลยอ่ะขับรถเที่ยวเกาะใต้นะครับ ชอบเลยชอบเลยนะครับ เอออเมริกา บางเมืองชอบ บางเมืองไม่ค่อยชอบนะครับ เมืองผมไม่ชอบเมืองใหญ่ๆที่แบบดูอึดอัดอะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบแบบ Rocky Mountain อะไรเงี้ยอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยชอบนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะผมว่าเป็นคำถามที่ที่น่ารักนะเป็นคำถามบางอันก็มีประโยชน์ บางอันก็อาจจะเป็นคำถามชีวิตประจำวันส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ก็อดอ่านไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ไปเนาะก็เลยไม่ได้ตอบคำถามนี้เองนะครับ อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ไปคงได้ตอบคำถามนักศึกษา เหล่านี้ได้ครบถ้วนแหละนะ ผมเดาเอาแต่เพิ่นทางหัวหน้าสาขาโพสต์ว่าในกลุ่มแล้วอ่านแล้วเอ้ยคำถามดีแฮะอะไรเงี้ยก็เลยคัดเลือกมา ถือโอกาสมาแชร์อยู่ใน Nopadol's Story ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.